ด้วยไอไอลุงบิวอ่ะ มันก็เลยแบบอ้าวเชี่ยบั๊กเลยสัตว์ เนี่ยเวลาบั๊กผมผมก้มหน้าเงยหน้าไม่ได้นะเว้ยอันที่ผมขยับอยู่นี่คือแบบผมก้มหน้าเงยหน้าแล้วนะเว้ย อ้าวทั้งคนทั้งไม้ ตึงๆไปดิน้อง เรียบร้อย ดูง่ายปะยังห้าเครื่องอยู่เลยอ่ะ ทีนี้แหละจุดโทเทมห้าอัน แบบคมๆอ่า ขี่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายจุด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 เออสวยสวยสวยจุดจุดจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว เพื่อน สอง สองแล้ว สองแล้วอย่าพึ่งนะเว้ยอย่าพึ่งถอนโทเทมนะเว้ย สองสองสอง สาม สามแล้วสามแล้วฝั่งนู้นโอเค สี่ ขอ ขอให้เพื่อนเถอะ แกกูจะร้องไห้ทำไม่ได้จริงๆอะ ฮะ แต่ที่สุด มาแล้วกับเกมที่สอง มาดูกันนะครับว่า จะทำให้เซอร์ ทรมานได้แค่ไหน โอเค รูบิกผมว่าน่าจะเกิดล่างๆนะ อ้าวแล้วผมเจอรูบิกไงโอ้โห โอ้อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิทุกคน ผมเจอรูบิกไง เรียบร้อย เรียบร้อยอย่างนี้ เหมือนจะจบไม่สวยนะเนี่ย เหมือนจะจบไม่สวยนะเนี่ย ไปครับ มันหนืดใช่ไหมล่ะเพื่อนโซ่อะ โซ่มันหนืดใช่ไหม แล้วก็หวดไงแบบไม่มีเยื่อใยอ้าวแก้รูบิกไม่ได้ละสิ ทำไมมันแก้ไม่ได้ล่ะ เอ้าทำไมแก้ไม่ได้ล่ะน้อง ถ้าแก้ไม่ได้เดี๋ยวพี่ช่วยแก้ให้เอาเปล่ามันแก้แค่ฟุบฟับฟุบฟับนะรูบิกอะใช้ใช้สูตรคอมโบ เรียบร้อย เชื่อแก้ได้แล้ววะ อุ้ยเชี่ยไม่โดนเวยแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมมันไม่ถึงสิบนาทีไงเออต่อให้เขาหน่อย แล้วโดนไง คุณจะจู้ไงวะถามจริงถ้าคุณปล่อยโซ่แม่นอย่างเงี้ย พังครับ พังไว้ก่อน โดดกลับเหรอแชลูโดดกลับอ่ะ อันแน่ อันแน่ ฮึบ บังคับให้เขาไปฉีกไปฝั่งซ้าย เรียบร้อยตายอยากไปแล้วอืม เฮ้ยทุกคนเห็นออร่าขาวไหมทุกคน เขาถอนโทเทมแล้ว เท่ากับว่า เราจะได้ใช้โทเทมหัวแล้ว ว้าว อย่างนี้ก็เข้าทางพี่สิอย่างเงี้ย อ่า เฮ้ยผมว่านะลองมันถอนโทเทมสักห้าอันแล้วค่อยไปจุดทีเดียวดีกว่ามันน่าจะแบบโหดอ่ะ อืม โอเคครับ เราแขวนไปแล้วสองคนเท่ากับว่าโทเทมไฟมีสองอัน น่าแตกเครื่องด้วย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะน้อง คืออะไรอ่ะ อยากใช้ทางหลังเหรอ อะไรวะน่ะอยู่ๆก็โยนเกมเฉย วิ่งมาหาแล้วกดตายยักษ์อัด นี่ยังห้าเครื่องอยู่เลยเนี่ยเอาเป็นเล่น ทืบเครื่องเอ้ยทืบไม้ โอเคครับวิ่งไปดักเลยครับเพราะว่ามันต้องมีคนช่วยอยู่แล้ว นี่ไงเขาช่วยแล้ว เราไล่เมกนะไล่เมกดีกว่า เราแขวนไปแล้วสองคนอ่ะ เออให้เขาให้มันติดเบอร์ของเล่นไป แสดงว่าเมื่อกี้มันติดเบอร์ของเล่นเว้ยไอไอลุงบิวอ่ะ มันก็เลยแบบอ้าวเชียบักเลยสัตว์ เนี่ยเวลาบักผมผมก้มหน้าเงยหน้าไม่ได้นะเว้ยอันที่ผมขยับอยู่นี่คือแบบผมก้มหน้าเงยหน้าแล้วนะเว้ย อ้าวทั้งคนทั้งไม้ ตึงๆไปดิน้อง เรียบร้อย ดูง่ายปะยังห้าเครื่องอยู่เลยอ่ะ ดูง่ายไปเปล่าวะ แปด ยังห้าเครื่องอยู่เลยอ่ะ นี่เราโหดไปหรือว่าหรือว่าเซิร์ฟมันเล่นไม่เป็นวะ เรียบร้อย เห็นไหมมีคนจุดบุญอะไรปะ ผมบอกแล้วมันต้องมีคนใส่บุญมา สวัสดีนัทธิชาด้วยนะครับ stream ไวซีเดี๋ยวคนดูหายคิดถึงไหม เรียบร้อย นี่ยังห้าเครื่องอยู่เลยทุกคน คุณปุยมุ้ยอ่ะ คุณปุยมุ้ยยังห้าเครื่องอยู่เลย มีคนจุดบูนนะเราต้องไปหาคนจุดบูนนะจะได้พังโทเทม แล้วเดินไปเลยครับเดินทั่วๆ map มาเผื่อเจอ เฮ้ยแขวนสองเหรอนึกว่าช่วยกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวทืบให้หมดนะ ชอบเล่นตายยากละสิติดแผลลึกไง <laughs> ใช่แล้ว เอาไว้แก้ทางพวกตายยากไงมันชอบพีทไงตายยากแล้วก็ เป็นออนส่วนไปเลย ผมว่าน่าจะอยู่ข้างล่างวะ อ้าวพังโทเทมแล้ว ผมว่าน่าจะใช้นะโทเทมจุดโทเทมหัวนะห้าอันน่ะ ผมกำลังหาบูนอยู่เว้ย กำลังหาบูนอยู่ โอ้ไม่โดนครับ หืมถ้าโดนนะมึงเอ้าบั๊กอีกแล้วทุกคน เกมกาก เกมกาก บูนไหนอะ บูนข้างบนเหรอโอเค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  เราเราพังข้างบนเลยครับจะได้ใช้ ที่ผมยื้อให้ให้เซอร์นี้ไม่ใช่อะไรหรอกเว้ยคือจะใช้ perk ไอ้นี่ perk โทเทมหวน เผื่อจะได้ content ไง โทเทมหวนอยู่ไหนวะเอ้ยโทเทมบูน ในนี้เหรอ อ๋อในนี้ทุกคน เห็นนะหนึ่งสองสามสามอันแล้วว่ามีคนย่ออยู่ไง โดนไปก่อนโดนไปก่อนน้อง ปุ๊บอืมหนึ่งทีคมคมจิกกะดาวโย เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วโรงเรียนจีนนะ
Now you must come with me.
Now you must come with me มึงตายอย่างวะเนี่ยอย่าเพิ่งตายนะเพื่อนยังไม่ได้ใช้ perk เลย เอออย่าเพิ่งรีบตายนะ เอาว่ะปัดได้เยอะเนี่ย อันเน่ เด็กกดดักนะคุณ เจสได้เลยครับผมอยากโดนกดดักจังเลยแบบว่าโดอยากโดนเซอร์กับจูค่าเครื่องอะครับ <laughs> เชื่อโคตรโมเลย อะไรน้องอะไรน้องไปไม้เปล่า ไปไม้เปล่า ไม่ไปไม้หรอโดนไปก่อนหนึ่งทีคมๆให้โดนห้าเครื่อง เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ เฮ้ยสี่แล้ว กูขอแค่โทเทมเดียวกูจะได้คลิปโอ้ กูขอคนเดียว ขอโทเทมเดียวอ่ะจะได้คลิปแล้ว ภารกิจเราก็คือจุดโทเทมห้า แบบคม ง่ายเปล่าวะ <laughs> ทางหลังวะ ไม่มีทางหลังด้วยโอ้โหอะไรเนี่ยเล่นเดดบัตแต่ไม่ใส่ทางหลังคืออะไรครับเนี่ย เบรกเข้าดิสคุณแป๊บนะครับเอาเลยเอาเลยกดดักให้ได้นะครับ ผมจะรอ แต่ถ้าเกิดอยากให้กดดักง่ายๆคือต้องมาสี่คนนะเว้ยถ้าเกิดอยากแบบกดดักจริงๆอะ ต้องรอสี่คนแล้วต้องรอแบบดึกๆอะถ้าแบบแบบตอนเนี้ยอาจจะเจอยากอยู่นิดนึง คือ ผมกำลังหาคนถอนโทเทมไฟอ่ะ มึงรีบๆถอนดิ ผมจะได้ใช้ perk ดูดิไม่ถอนโทเทมไฟอ่ะทุกคน โอ้โห จะผมจะได้คอนเทนต์ปะเนี่ยถอนโทเทมไฟห้าอันเนี่ย ไม่ใช่เหลือสองเครื่องแล้วเนี่ย โอ้โหผมว่าไม่น่าได้ใช้แหละ คือ เห็นเขาฮิวด้วยนะเมื่อกี้ เรียบร้อย ไปไหมเรียบร้อยโดดโดดไปโดดกลับไม่โกง เรียบร้อย รอดูแน่ๆ <laughs> เออช่วยกันหาคอนเทนต์นะแบบกดดักอย่างเงี้ย อะไรอะไรระเบิดแฟลชอะไรคุณไม่ใช่ Get Channel คุณระเบิดแฟลชไม่ได้หรอกผมบอกให้ เออ อยากจุดโทเทมอ้าว อยากจุดโทเทมไฟมากเลยเว้ย คือถ้าเกิดเหลือเครื่องเดียวผมจะเริ่มผมจะเริ่มจุดโทเทมมานะผมไม่รอนะ คือแบบมันไม่จุดมันไม่พังโทเทมไฟนาทีอ่ะ เออ หนึ่งสองสามสี่เนี่ยเหลือ เหลือไหนวะหนึ่งสองสามสี่ สี่เองอะ ฮะใครอะ ข้างล่างนี่เหรอ โอเคผมจะลองตามนะ
You summoned me.
คุณพีจีสล็อตหล่อมาก
I came.
พีจีสล็อตใครวะ พีจีใครวะผมรู้จัก พี่กูไม่ได้คอนเทนต์เนี่ยโอ้ดิเซอร์มันอีโก้ทุกคนมันไม่ยอมจุดโทพังโทเทมไฟอ่ะ โอ้พี่คือแบบ เสียใจนะ ผมเสียใจนะไม่เป็นไรครับ ผมจะลองยื้อดู อยากอยากรู้ว่าจะถอดโทเทมไฟไหมหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ ตีไปก่อน คนที่อยู่ในที่คุณไง อ๋อเหรออ๋อโอเคโอเค เนี่ยโทเทมเนี่ยมันมัน มันไม่พังสักทีเนี่ยโทเทมไฟเนี่ยผมจะได้ใช้ perk โอ้ยทำไมคอนเทนต์เรามันมันช่างยากเย็นสันเข็ญวะ เอา ผมว่าคนเนี้ยจะติด perk ของเล่นนะผมคิดว่านะโอเค ทำแม่ทำมาหงนางมาฮิว เดี๋ยวเอาคนคนไม่เจ็บก่อนครับ จะจะได้เจ็บสี่ไงเราจะได้ใช้ perk เดือดไหมไงเออ เออมันต้องแบบเขาเรียกอะไรต้องใช้ perk ให้คุ้มค่าเดี๋ยวมันจะไม่คุ้ม channel ทุย อะไรอะทำอะไรอะน้อง ตีก่อนครับ สวย นั่นแน่ step เดิมนะเราอะ คือเราตีแล้วก็ปล่อย
You summoned me.
นะจนกว่ามันจะ
I came.
จนกว่ามันจะเนี่ยมันจะพังโทเทมไฟอะแต่ถ้าเกิดเหลือเครื่องเดียวเมื่อไหร่ผมจะนั่นละผมจะเริ่มทำการ เอาแล้วถอนโทเทมแล้ว ในที่สุด เคฟทุกคน กูได้คลิปแล้วไอ้สัส ได้คลิปแล้วทุกคน ผมได้คลิปแล้ว ผมได้คลิปแล้ว อืมปล่อยโซ่อย่างครบโอติดไปอีกแล้ว เรียบร้อย ในที่สุดผมก็ได้คอนเทนต์สักที ไป ทีนี้แหละจุดโทเทมห้าอัน แบบคมๆไป ขี่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายจุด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 เออสวยสวยสวยจุดจุดจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว จุดฝั่งนี้ก่อนแล้วก็ขึ้นไปฝั่งนู้น หนึ่ง เร็วๆดิเพื่อน สอง สองแล้ว สองแล้วอย่าพึ่งนะเว้ยอย่าพึ่งถอนโทเทมนะเว้ย สองสองสอง สาม สามแล้วสามแล้ว ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับมันไม่สนใจนะเราเราเอาคอนเทนต์กัน ฝั่งนู้นโอเค สี่ อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะเว้ย กูขอ กูขออย่าพึ่งอย่าพึ่งกูขอ ขอ ขออย่าพึ่งสักแกกูจะร้องไห้ทำไม่ได้จริงอะ ฮะ แต่ที่สุด ก็จุดโทเทมห้าอัน เท่ากับว่า เซอร์ได้ตายทั้งเป็นนะครับน้องๆผมบอกเลยเซอร์จะแบบ ทำเชี่ยอะไรไม่ขึ้นอ่ะทำมาหากินไม่ขึ้นแล้วเนี่ย ไม่รอดหรอกครับ
The box.
<laughs> จบแล้ว
You opened it.
จุดโทเทมห้าดอกจบแล้ว
I came.
มันจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้ว ได้คลิปแล้วเว้ย ได้คลิปแล้วเว้ยไปฆ่ามัน อืมอุ๊ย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 เห็นเห็นอะไรเห็นอะไรทุกคนเห็นอะไรไหม เมื่อกี้เห็นอะไรไหม นี่โทเทม เห็นอะไรไหม <laughs> เนี่ย รู้สึกมีความสุขว่ะเกมเนี้ย ผมบอกเลยว่าเซอร์ทำมาหากินไม่ขึ้นแล้วนะ ทำอะไรก็ไม่ขึ้นแล้วนะปั่นช้าสามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้า เรียบร้อย คือ จบแล้วอ่ะ นี่สิเขาเรียกว่า ทรมานเซอร์ที่แท้ทรู มันไปไหนวะ อ๋อหิวเพื่อนโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร หิวเพื่อนก็หิวลำบากอ่ะไม่หิวนานอ่ะเออ นั่นนะถ้าผมเจอไง โดนทุกดอกเหมือนจับวางอะครับน้องๆเรียบร้อยนะอย่างเงี้ย อ้าว
The box.
เรียก ผมผมก็มานะ
You opened it. I came.
I came I came I came อ้าวเคเดนสัน เรียบร้อย เรียบร้อยโซ่มันช่างเหนื่อยใช่ปะล่ะอืมโซ่มันเหนื่อยใช่ไหม ไปแล้วครับผ่านแล้วครับคอนเทนต์ จุดโทเทมไฟห้า ห้าโทเทมเออ เอาไปแขวนเลย ปุ๊บ ตาย นั่นแหละปัญหาคือคนสุดท้ายมันอยู่ตรงไหนอะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะ เหลือคนเดียวแล้ว ขอกล้องกว้างๆหน่อยครับเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แล้วผมเจอรูบิกไง หาไม่เจอวะมันอยู่ไหนวะ อ๋อเจอแล้ว เจอแล้วนะเอามาแขวนเลย จี จีครับผมเกมนี้ โหนี่โอเค ไปแขวน เนี่ยแล้วก็แอคโชไว้หนึ่งสเต็ป แอคโชไว้ก่อนหนึ่งสเต็ปส่วน ฆาตกรไร้ปานี เฮีย นั่นแน่ขึ้นสองขีดนะครับน้องๆ จี จี วี เพ เล่นดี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  โอ้ห้าหมื่นหนึ่ง เชี่ยแต้มห้าหมื่นหนึ่งทุกคน หมดเกิน
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me